ถึงทุกคนนะครับทำไมไม่มาให้ครบ
เออนั่นน่ะสิทำไมทุกคนทิ้งอ่ะ
ทำไมมาคนเดียวอะ
นั่นน่ะสิ
มันเป็นวันพุธไงเขาทำงานกัน
ตื่นเช้าไม่ไหว
อ่ะก็ถูกแหละ
เอายังไง
มีอะไรอัปเดตรายการช่วงนี้
ให้เรายืนลุมกันอย่างนี้ใช่ไหม
ผลงานเหรอ
ถ้ายืนเดี๋ยวคือแบบแมนมาก
อะไรนะ ใช่ผลงานหรือกิจกรรมช่วงนี้อินกับโป๊กเกอร์หรืออะไรสองเรื่องพูดได้ยังที่
สองเรื่อง
Netflix อ่ะ
เออ Netflix Netflix น่าจะยังไม่ได้
อ๋อ
Netflix หนึ่งผลฤดูหนึ่ง แล้วก็เรื่องนี้ เรื่องนี้ on เรื่องนี้ on เหมือนจะ on เร็ว
อ๋อเหรอเริ่มถ่ายทำ
เรื่องนี้ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรออันนี้คิวไหนละ
น่าจะวันที่ห้าวันที่ห้าที่ on ดีใจไหมก็เล่นบทนี้
เออเออการรู้สึกยังไงต้องมาเล่นเป็นบทแบบพี่เดช
ก็
กดดันไหม
อันนี้เขาถามเหมือนสื่อนะ
เหมือนสื่อเลย
เออ
เออเออ
เออ
เออเขาถามแบบสื่ออะ
เออเออเหมือนชินอ่ะเหมือนรับคนสื่อชิน
เออเหมือนซ้ำอีกรอบหนึ่งเลยอะ
กดดันไหมเหรอ
มันบอกว่าติดตามได้จากสัมภาษณ์
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น ไม่ไม่ไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่า
กัสก็มีสไตล์ของกัสใช่ไหม
เรา ใช่ ประมาณนั้นแต่คือบทมัน มันไม่ได้ยากเท่าบทอื่นๆด้วยซ้ำจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
แต่ว่าก็ยากแค่ภาษา ไม่ไม่ได้ไม่ได้กดดันมาก ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องดังขนาดเขาอ่ะเพราะของเขามันแทบจะไม่มีทางไปนไปได้ที่จะขนาดนั้น
เฮ้ยไม่หวังเลยเหรอ
เหมือนตอบสื่อเลยอ่ะ
ใช
เออเออ่เออเหมือนก็ไม่มีใครถามอะไรไม่มีใครชงมุก
ไม่ถอดแว่นจริงๆเหรอวันเนี้ย
สักนิดนึงได้ไหม
มันใส่ไปแล้วอ่ะ มันเป็นรอยแล้วอ่ะ
การ์ดสักนิดนึงได้ไหมล่ะ
แว่นสวย เออเออ
นิดนึง
มันเป็นรอยไปแล้วอ่ะ
มันเป็นรอย
ใช่ให้กัสเห็นทุกคนดีกว่า
อยากเห็นตาอยากมองตากัด
เดี๋ยวถอดมาปุ๊บฮะทำไมกันไม่ถอดแว่น
เออ
ตาดำ
ขายขายหน่อยได้ไหมขายขายบทพ่อเด็กขายบทพ่อเด็ก
เออขายหน่อย
เอาบทพ่อเดชเหรอ
คิดว่าพ่อเด็กกับกัสมีอะไรเหมือนกัน
ก็มีความคล้ายนะ
ใช้ตรงหล่อ
ขึมแม่ขึมขึมเป็นคนขึมไหม
เออ ก็น่าจะขึมแหละ ถ้าแบบว่าถ้าไม่รู้จักก็คงจะแบบดูเข้าถึงยาก
เออเออดูพูดไม่เก่งอ่ะ
แต่ถ้ารู้จักแล้วก็ ไม่น่าเข้าเลย ออกไม่ได้เลยได้
เออ
ปากจับไหมเหรอ
ได้มีแรปไหมมีแรปมีแรปเหมือนกัน
ยังยังไม่เจอแต่ว่าที่ถ่ายไปเมื่อวานก็คือมีที่แบบพูดจนหมดลมในลมเดียวอะไรเงี้ย
อืม
และเป็นภาษาสมัยก่อนเนาะก็ยากยาก
อ่าอ่า ศัพท์โบราณอ่า
ใช่ต้องพูดพูดพูดในลมเดียวแต่ว่า ไอ้ปากแซบแบบนั้นยังยังยังไม่เจอครับ แต่คิดว่าอาจจะมี
เออเห็น moment กับน้องเล้งเพียบเลยนี่ไปแบบไปเดทไปตีเทนนิสไปเที่ยว
ไปถ่ายรูปกัน
อืม
คนอื่นถามได้นะ คุยได้นะ
เออเออคนอื่นถามเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกลายเป็นสื่อ
เออ
เออ เดี๋ยวเออ
เป็นไงบ้างครับทุกคน รอดู
รอดูครับผม
ทุกคนชมมุกจีบได้นะ
รอดูนะครับ
รอดูครับผม
ถามแล้วเห็นหน้าก็
เห็นหน้าก็ดีใจแล้ว